อุ๊ยไม่น่าเชื่อ ฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า ทำให้เกิดโรคอ้วนและโรคเบาหวานได้ ตามพี่ปลามาเลยค่ะ โอ้ย ทุกวันนี้นอกจากจะอากาศร้อนแล้ว โอ้โห อากาศยังแปรปรวนเหมือนมีหมอกปกคลุม พี่ปลาบอกเลยนะคะ ไม่ใช่หมอกค่ะ แต่เป็นฝุ่นละอองขนาดเล็กที่มีปริมาณมากเกิน เรียกว่าเป็นพิษต่อร่างกายเราเลย เอ้า รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ฝุ่น PM สองจุดห้า ที่มีขนาดเล็กมาก ฝุ่นเหล่านี้จะเข้าสู่กระแสเลือดค่ะ เอาเข้าไปแล้วเกิดอะไรเหรอคะทำให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือดขนาดเล็กบริเวณตับอ่อน แล้วก็ทำลายเซลล์ตับอ่อนที่มีหน้าที่สร้างอินซูลินค่ะ รวมทั้งทำให้เนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายอักเสบ และแน่นอนสิ่งเหล่านี้จึงทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าดื้ออินซูลิน แล้วทำให้เราเกิดโรคอ้วนและเบาหวานตามมา อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ สวมแมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านค่ะ เพราะพี่ปลาเป็นห่วง เชื่อพี่ปลานะคะ